เล่าไปด้วยพาทำกับข้าวไปด้วยนะคะ วันนี้จะกินคะน้าผัดใส่หมูค่ะ แม่กินไม่ได้นะคะ ของแม่ก็กินข้าวกับมะม่วงสุกค่ะ อันนี้ลูกกับลุงนะคะ ผัดเป็นกะละมังเลยจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ วันแม่พร้อมแล้วค่ะ ลูกก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าอาการตอนเริ่มต้นก่อนที่แม่จะตรวจพบมะเร็งระยะสุดท้าย มีพี่ๆน้องๆหลายๆท่านถามว่า เป็นมะเร็งตรงไหนเป็นอะไรยังไง ระยะสุดท้ายก็คือระยะ4นะคะ เขาเรียกว่าระยะแพร่กระจายคือมันไม่มีขั้นตอนของการหยุดเชื้อแล้ว เพราะว่าแม่ผ่านการรักษาครบหมดแล้วนะคะทำคีโม ฉายแสง ผ่าตัดผ่าไปกี่รอบแม่
ผ่ารถไง
ผ่าตัดใหญ่เว้ยรถนะคะ <laughs> ผ่าตัดใหญ่หนึ่งรอบไปแล้วนะคะ ส่วนผ่าตัดเล็กเจาะชิ้นเนื้อ ตรวจ
ไขกระดูก
ไขกระดูกอะไรแบบนี้หลายรอบจนนับไม่ถ้วนแล้วค่ะ แม่เข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ2 ปีเต็มๆค่ะ หลังจากที่ตรวจพบเชื้อ ไม่ใช่ตรวจพบเชื้อคืออาการแม่น่ะ หนักมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แล้วพอเราไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนสุรินทร์ก็ต้องขอขอบพระคุณทีมงานคณะแพทย์แล้วก็โรงพยาบาลมากเลยนะคะ คุณหมออาจรีเจ้าของไข้ของคุณแม่ค่ะ ดูแลคุณแม่เป็นอย่างดีเลยเพราะตรวจก็คือเจอ ว่าพบว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายระยะแพร่กระจายของเชื้อแล้วนะคะ ตอนนั้นคือแม่ก็อาการหนักแบบ
เดินไม่ได้เลย
ติดเตียงเลยอะค่ะ หนักอาการหนักมากๆ เดินไม่ได้ไม่มีแรงป่วยหนักมากๆ จนเราคิดว่าแม่จะไม่รอดนะคะ เดี๋ยวจะให้แม่เล่าให้ฟังค่ะ แม่ไม่ออกสื่อนะคะ พี่ๆน้องๆหลายๆท่านอยากเห็น เดี๋ยววันจะเอารูปมาแนบให้ดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะให้แม่เล่าให้ฟัง เดี๋ยวลูกจะเกริ่นก่อนแม่น่ะ ชอบเดาเองค่ะ เดาเองทุกเรื่องคิดเองทุกเรื่องนะคะ <laughs> แม่บอกว่า มันน่าจะมาจากอาการตอนที่แม่ท้องน้องชาย 36 37 ปีที่แล้ว จากอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์ค่ะ ตอนนั้นรถชนหรือว่าลงคลองนะแม่
รถยนต์ชน
รถยนต์ชนแบบแม่ตัวปลิวเลยนะคะ
ชนมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ท้องน้องอยู่
ปลิวจนไปอยู่บนหลังบนทาง ท้ายรถเขาอะ
รถชนกระเด็นไปอยู่ท้ายรถ เขาเลยนะคะ ของคนชนแต่ว่า น้องไม่แท้ง <laughs> แม่ก็ท้องอยู่นะคะ ตอนนั้นแล้วมันก็จะมีอาการ
ท้อง5 เดือน
ท้อง5 เดือนด้วยนะคะ มันจะมีอาการปวด หลังปวดขามาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ อาการปวดสะโพกตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยค่ะ แม่มีอะไรอีกไหมแล้วทีนี้ แม่ก็ปวดขามาเรื่อยๆค่ะ ปวดเมื่อย เดี๋ยวตอนไหนที่แม่แทรกได้ก็แทรกนะคะ ตอนนี้ลูกจะเล่าให้ฟังค่ะ
ตั้งแต่ปี 58ใช่ไหมที่แม่เป็นอัมพฤกษ์ครึ่ง
โอ้ มีช่วงหนึ่งที่วันเคยเล่าให้ฟังนะคะ ว่าวันเป็นหนี้เยอะมากก็เลยไม่ติดต่อกลับบ้านค่ะ แต่แอบแอบโทรมาได้ยินเสียงแม่อยู่ตลอดเวลานะคะ ตอนปี58แม่ มันเป็นยังไงอะตอนนั้นอะ53อ่ะ
ปี 58 53 58เหรอ
อาการตอนแรกมันเป็นยังไงอะแม่เป็นอัมพาตครึ่งตัวค่ะ
ไอ้ข้างขวาไม่มี อยู่ๆมันก็วูบลงไป อยู่ๆมันก็ลูบวูบลงไปลุงมาเจอพอดีประคองทัน มันไม่ล้ม แต่แล้วมันก็เดินไม่ได้เลย คือมันเป็นอัมพฤกษ์ไปครึ่งซีกอะ ขาไม่มีแรงข้างขวา ที่ข้างเป็นนี่แหละข้างเป็นมะเร็ง
ข้างที่แม่ตรวจพบเชื้อมะเร็งนะคะ แม่เป็นมะเร็งที่โพรงมดลูกค่ะ ผู้หญิงส่วนใหญ่ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นมะเร็งที่รังไข่หรือมดลูกก็คือผ่าตัดแล้วหาย แต่แม่ก็คือเป็น มะเร็งโพรงมดลูกที่อยู่ด้านนอกนะคะ รอบนอกที่เป็น
ที่ห่อ
เยื่อ ใช่ไหมคะ
มันเป็นโพรง
ที่ห่อมันก็เลยเป็นอาการที่พบน้อยในประเทศไทยนะคะ
มดลูก
แล้วมันจะผ่าตัดตัดออกไปเลยไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นโพรงมดลูกค่ะ ทีนี้แม่ก็ เป็นอัมพาตครึ่งตัวซีกขวาตั้งแต่ปี58ซึ่งวันไม่ได้อยู่ไม่ได้ข่าวไม่ได้รู้เรื่องของแม่เลยนะคะ ช่วงนั้น ก็รักษามาค่ะ แม่คิดว่าตัวเองจะเดินไม่ได้ด้วยซ้ำไปค่ะ เพราะว่ามันชาไปหมดเลยครึ่งซีกนั่นคืออาการเริ่มต้น หลังจากนั้นนะคะ แม่ก็จะปวดแล้วก็บางวันก็จะขาข้างขวาใช่ไหมแม่
เป็นตะคริว
จะเป็นตะคริวแล้วก็บวมนะคะ แต่ไม่มีอาการเจ็บปวดนะคะ ไม่เจ็บปวด
แล้ว ยายลุ่มถูกตอไม้ด้วย ก็ประวัติอยู่ที่เลขเรื่องลูก เป็นเรื่องงัวน่ะ
ก่อนที่เป็นตะคริวใช่ไหมลุงเอ้ยก่อนที่จะเป็นอัมพาตเนี่ย
หลังที่จะรู้เนี่ยหลังที่จะรู้ว่าเป็นตรวจ
ไปเลี้ยงวัว แล้วก็ ที่ตอไม้จิ้มไปตรงเชิงกราน
เคยล้มนะคะ แล้วก็ตอไม้มันทิ่มไปตรงเชิงกรานนะคะ ระหว่างขาหนีบ
ก็ไม่ได้ตรวจ
แล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอค่ะ
มันบวมเขียวอยู่ประมาณ3 เดือน
คือเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์จริงๆเลยนะคะ เพราะว่ามะเร็งน่ะเป
ก็ไม่ได้ตรวจเลย็ไง
นกรรมพันธุ์ค่ะ คือครอบครัวของยายวันถึงแม่ถึงน้า ทุกคนลูกหลานไม่มีใครเป็นมะเร็งนะคะ แต่เราน่ะก็เดากันเองค่ะ หมอก็ไม่รู้ค่ะว่า ต้นเหตุมันมาจากไหน แต่แม่บอกว่าน่าจะมาจากตรงนั้น อุบัติเหตุรถเมื่อ 38 ปีที่แล้ว แล้วก็มาล้มไม้ทิ่มนะคะ แล้วมันจะเป็นเขียวที่เชิงกรานเนี่ยแม่
เจอกันข้างขวา
เชิงกรานข้างขวาคือเป็นฟากเดียวกันกับที่เป็นมะเร็งเลยค่ะ แม่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตรงนั้นแล้วคนบ้านนอกเราอะค่ะ แล้วก็คนจนนะคะ เราไม่ได้มีเงินแบบอุ้ยนิดๆหน่อยๆไปตรวจใหญ่อะไรแบบนั้น เราไม่ได้มีเงินแบบนั้น แล้วก็มันเป็นความประมาทด้วยค่ะ ถามว่าไม่มีเงินขนาดไม่ไปหาหมอไหม ไม่ใช่ <laughs> อะไรนะ ถึงไหนแล้วนะแม่ ก็ จริงๆเราไม่ได้ยากจนขนาดแบบว่าไม่มีเงินไปหาหมอนะคะ คือฐานะเราไม่ได้ร่ำรวยค่ะ แต่ก็เรื่องหาหมอเรื่องสาธารณูปโภคน้ำข้าวอาหารเราไม่เคยอดนะคะ ตั้งแต่วันเล็กๆแม่ก็ไม่เคยให้อด เหมือนที่เคยทำคลิปให้ฟังว่าเป็นลูกคนจนที่ไม่เคยหารไข่ แบ่งผ่าคนละครึ่งกินไม่เคย
จนแต่ไม่เคยอดอยู่
แม่ให้กินแบบว่า โอ๊ย
เลี้ยงให้กินดีเพราะว่าอยู่ได้เล็กๆน้อยๆก็พออยู่พอกิน ไม่ถึงกระรวยไม่ถึงกระจน ก็พออยู่ได้
ไม่ถึงกับอดข้าวอดมื้อกินมื้อไม่เคยนะคะ ไม่เคยเลยค่ะ อดมื้อกินมื้อ ได้กินแบบของตลอดนะคะ <laughs> ของดีๆของดีๆด้วยค่ะ ลูกก็เลยบางคนเหมือนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อประจานมันนะคะ ทีนี้นะคะ น่าจะเป็นความประมาท เราก็ยอมรับแหละเนาะแม่เนาะ
ประมาทนั่นแหละเพราะประมาทที่เราไม่ตรวจเราไม่เคยตรวจไม่เคยหาหมอถ้าไม่ปวดจริงๆเจ็บจริงๆก็ไม่ได้ไปหาหมอ
จริง
มันต้องปวดจริงๆสุดจริงๆทนไม่ได้ถึงจะไปหาหมอ
น่ะค่ะ ต้องฟังนะคะ พี่ๆน้องๆป้าๆแม่ๆ FC
ประมาทเพราะว่ามันเป็นเพราะประมาทค่ะถ้าไม่ประมาทมันก็ไม่เรื้อรังขนาดนี้ เพราะว่าเจ็บนิดเจ็บหน่อยก็ถือว่าทนได้ก็ทน เดี๋ยวมันเป็นได้ก็หายได้ก็คิดว่าอย่างนี้ นี่แหละมันเป็นเรื้อรังเพราะว่า ล่าสุดสงสัย เกิดอุบัติเหตุที่ ล้มลงไป ตอไม้ไปทิ่มเอากระดูกเชิงกรานนี่แหละมันก็ปวดมันก็ช้ำไปตั้ง2-3 เดือนแต่ก็ไม่ได้สนใจที่ว่า จะไปหาหมอจะไปตรวจหายากินก็อยู่อย่างนั้นนวดก็ไม่ได้ยื้อนวดยาก็ไม่ได้กินคบก็ไม่ได้ประคบ ก็คือ จะผิดสังเกตมาตั้งแต่ตอน ตอไม้ทิ่ม ตอนที่น้องก็ล้มคว่ำหน้าไป น้องตอไม้แทงเลยอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นสาเหตุแล้วก็มาคิดกันเอาเองนะคะ เพราะว่าหมอน่ะไม่รู้สาเหตุจริงๆค่ะ พอเราไปตรวจอย่างนี้ไม่รู้สาเหตุจริงๆนะคะ แต่ก็ฝากบอกทุกคนค่ะว่าถ้ามีอาการ อะไรที่มันผิดปกติ เราต้องรีบหาหมอนะคะ แม้แต่โรงพยาบาลรวมแพทย์สุรินทร์ซึ่งอยู่ใกล้จากบุรีรัมย์มากๆ ก็คือเอกชนกับ โรงพยาบาลรัฐบาลเราก็อย่าโลกสวยจริงๆ ตรวจคนละอย่างเลยค่ะ โรงพยาบาลเอกชนก็คือตรวจละเอียดมาก ตรวจจริงจังมากๆ แล้วก็รักษาจริงจังมากๆ แล้ว ถ้าเขาเห็นว่าประวัติเรามีฐานะ แบบนี้นะคะ เขาจะแนะนำแล้วก็ส่งตัวเราไปที่โรงพยาบาล รัฐบาลค่ะ แม่ก็ใช้สิทธิ์ บัตรทอง
บัตรทอง
แล้วแม่ก็เป็นอสม.อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลนะคะ ทุกท่านที่เกี่ยวข้องกับ สวัสดิการตรงนี้เป็นสวัสดิการที่ดีมากๆ One Support แค่นอกเหนือจากส่วนที่สวัสดิการที่แม่มีนิดหน่อยค่ะ เรียกว่า 20% 80% รัฐบาลจ่ายนะคะ อยู่ในสวัสดิการของบัตรทองที่แม่ใช้ค่ะ แม้แต่การ คือบัตรทองจะขึ้นกับศูนย์โรงพยาบาลที่เราขึ้นก็คือตัวจังหวัดเราแม่ใช้บัตรทองของบุรีรัมย์เขาก็จะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสุรินทร์ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยยกเว้นค่าอะไรที่มันพิเศษจริงๆค่ะ เราก็เสียเพิ่มนะคะกับ แม่ทานอาหารไม่ได้ก็ต้องซื้อนมเอนชัวใช่ไหมชื่อเอนชัวหรืออินชัว
เป็นชัว
เอนชัวซึ่งแพงค่ะแพงตอนแรกๆแม่ก็กิน หลายกระปุกเลยค่ะ
อาทิตย์ละกระป๋องอะ
ช่วง อาทิตย์ละกระป๋อง
ป๋องละ 800
กระป๋องละ800อาทิตย์ละกระป๋องกระป๋องละ800นะคะแต่ตอนนี้คือทานข้าวได้แล้วนะคะแต่ก็ยังเหม็นกลิ่นอาหารไม่ได้ทานได้ทุกอย่างค่ะแล้วก็ตอนนี้วันกำลังให้แม่ทานข้าวกับ มะม่วงสุกตามคำแนะนำนะคะก็มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะมันเป็นคำแนะนำที่เราทำตามได้ก็เลยลองทานดูนะคะแล้วก็ ฝากนั่นแหละค่ะถึงทุกๆท่านนะคะที่มีอาการเจ็บป่วย อย่าคิดเองว่าเดี๋ยวเจ็บเองแล้วหายเองแม่จะเป็นแบบนั้นเพราะว่าแม่เป็นคนแข็งแรงมากๆเลยนะคะทำนู่นทำนี่ทำสวนเหมือนที่พาไปดูนะคะแล้วก็อาชีพเราขายดอกไม้ในวันพระขายมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะวิ่งตามแม่ไปตลาดสดตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะส่วนวันนี้เป็นวันโกนส่วนคลิปจะออกตอนไหนไม่รู้เรากำลังเตรียมทำดอกไม้ไปขาย
ตอนอายุ60ยังแข็งแรงหาบน้ำได้ เวลาละ30หาบ40หาบ รดต้นไม้ ตอนอายุ60ยังไม่อาการยังไม่ออกยังพออาการออกมันก็เริ่มเหนื่อยลงเหนื่อยลง ผลสุดท้ายปลูกของได้เยอะแยะก็ไม่มีปัญญาที่จะไปตัดขายเพราะว่ามันทรุดลงเลย
มาเป็น Madame บ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน
ก็ออกแล้วเนี่ย ไม่ได้
มาดูครัวบ้านๆกันเลยจ้า เตาร้อนแรงมากเมื่อก่อนแม่ทำกับข้าวขายนะคะเราก็เลยใช้เตาแก๊สแบบที่มันเรียกว่าไฟฟู่อะค่ะ ควันมันจะดำ ควันไฟมันจะแรงนะคะ <coughs> โอ้ย ใส่น้ำมันนิดเดียวค่ะใส่น้ำ
กระทะไหนกระทะนั่นทำเปลกนั่นทำอะไรฉุนนะกระทะนี่
<laughs> ลุงถึงกับ
กระทะนี่ เขาใช้ เตาถ่าน
อ๋อ
ตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็น แดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใส ชีวิตเสรี เก็บเห็ดป่าเขียวหวานเห็ดหอมยาหวานเขียว สีสันสวยงาม
แล้วมึงจะไปไม่เห็นเปิด
เดินไกล
ไม่เปิดไม่ได้
ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่า สายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน
ไม่งั้นเดี๋ยวป้าตำไม่ได้ ยกขึ้น ยกขึ้น เย้ เอาเป็นตากล้องได้ด้วยอ่ะ เก่งมาก เก่งมาก
ดูก่อนป้าดูก่อน
เห็นแล้ว หนูเห็นไหม หลานเก่งจัง
แล้วกล้องอยู่ไม่ได้มาถ่ายไว้
ต่อไปเราก็จะใส่ปลาทูแล้วค่ะ เราต้องให้ดูแค่ในครัว อีกหนึ่งชิ้น โอ้ ร้อนมาก เดี๋ยวป้ากำลังจะจัดโต๊ะนี้ใหม่
พอตัดต้นที่ไหนก็ถ่ายได้
ใครทำรกบอกป้าด้วยนะ
นกแพ็กกับแม่
หนักเลยสองคนนี้ สงสารตา เอ้า ไปไหนมันไม่ขอตังค์เลยที่ปกติมาก
แม่เหรอ
เอาแม่หนูเหรอเมื่อกี้ นะแก
ตา
ตาขับรถเหรอ
ชื่อว่าตาขับรถไม่ได้แล้วป้า
รู้แต่ว่าตาไปไหนอะ
ไปสวน ไปเป็นอสมพูดผิด
โอเค
เปิดไฟเหรอป้า
ลืม ตกลงจะเอาไข่เจียวแหนมไหม
ไม่
เสร็จแล้วจ้า มีอุ๊บด้วย
เพราะว่าน้ำพริกมันโห
ชิมซิเผ็ดไหม
ไม่เอาชิมพริกขนาดนั้นเผ็ดตายได้
พริกที่สวนที่เราไปเก็บมานะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วจ้าน้ำพริก นอกจากขายดอกไม้สดแล้วนะคะ เราก็จะมีการแพ็คหมากพลูสำหรับไหว้ศาลตายาย แล้วก็พระพิฆเนศหรือ วันไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปไหว้อะไรบ้างนะคะ นอกจากมัดดอกไม้สำหรับวันพระแล้วเราก็จะมาแพ็คหมากค่ะ คือวันมัดดอกไม้ไม่สวยนะคะ วันก็จะลองแพ็คหมากค่ะ ก็มีน้ารุนนะคะมาสอนค่ะ ทำยังไงเริ่มต้นยังไงนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของการแพ็คหมากของวันเหมือนกันค่ะ มาดูกันนะคะ สำหรับใครที่ซื้อหมากพลูแก่นวันนี้เป็นฝีมือมาดามบ้านนาสวีเดนเองนะคะ ก็จะมีเราเรียกกันว่าคำหมากคำพลูค่ะ คือ คนแก่สมัยโบราณนะคะ เขาก็จะกินหมากกินพลูแบบนี้ค่ะ แล้วก็ศาลตายายนะคะ เราก็จะไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นคุณตาคุณยาย ต้นตระกูล เขาก็จะกินหมากกินพลู เราก็เลยจะมีการแพ็คแบบนี้เป็นเครื่องเซ่นไหว้ทุกวันพระค่ะ ก็ ครั้งแรกก็จะติดๆขัดๆหน่อยนะคะ น้องสาวทำให้ดูค่ะ เพราะว่าซีลแพ็คพลาสติกไม่แน่นพอนะคะ นี่เขาโชว์ดูมืออาชีพค่ะ เขาก็จะถนัดแบบนี้เลยนะคะ ทำสวยมากมาดูมือสมัครเล่นค่ะ อันนี้สปีดคลิปให้เร็วหน่อยนะคะ จริงๆทำช้ามากๆเลยค่ะ ฝีมือวันเองนะคะตอนนี้ เงื้อๆง้าๆสั่นๆเลยจ้า ครั้งแรก ของการแพ็คหมากพลูนะคะ ชุดนี้ทำแพ็คละ 10 บาทค่ะ น้องสาวบอกว่าทำเป็น 100 แพ็คก็ขายหมดทุกพระนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้วันทำคนเดียวค่ะ แพ็คไปได้ 40 ชุดเท่านั้นนะคะ นี่จัดเรียง เราเรียกว่าคำหมากคำพู 5 คำนะคะ ที่เป็นม้วนๆสีน้ำตาลก็คือบุหรี่แบบโบราณค่ะ สูบด้วย ใบตองแห้งค่ะ <laughs> ดูฝีมือวันนะคะ เสร็จแล้ว 1 แพ็คจ้า เราเตรียมดอกไม้กัน แล้วก็วันนี้ได้รับพัสดุ จากน้องแอดจากช่องแอดเสรีคันทรีนะคะ ฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามวิถีชีวิตนะคะ ยายศิลป์พาทำพาดูวิถีชีวิตแบบชาวบ้านชาวบ้านที่ช่องแอดเสรีคันทรีค่ะ คุณแม่น้องแอดเป็นคนถ่ายคลิป ส่วนน้องแอดเป็นคนตัดต่อนะคะ นี่น้องแอดส่ง อาหารทะเลจากมหาชัยมาให้วันค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วทุกอย่างในนี้ชอบมากๆเลยค่ะ มีปลาหมึกแห้งนะคะ แบบ2แบบ มีปลาแห้งนะคะ แล้วก็มีปลาทูหอม ปลาทูมัน ปลาทูเค็มนะคะ อร่อยมากๆ ชอบมากๆ ที่แรกงงค่ะว่าส่งมาจากไหนนะคะ เพราะว่าหาชื่อผู้ส่งไม่เจอนะคะ ระบบการขนส่งเมืองไทยดีมากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วย แล้วก็ขอบคุณน้องแอด อ้อมีกะปิด้วยค่ะ มีกะปิจากมหาชัยด้วยนะคะ แล้วเนี่ยค่ะเป็นปลาทูมันแล้วก็ปลาทูหอม ขอบคุณน้องแอดค่ะ คือคุณแม่เขามีแรงที่จะลุกเดินบ้างแล้วนะคะ เขาก็ พอเห็นปลาทูเค็มเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำ หลนปลาทูเค็มให้กินค่ะ แม่ก็เดินมาทำให้กินเลยนะคะ เดี๋ยววันไปล้างปลาทูเค็มให้แม่ แล้วก็ฝีมือแม่อร่อยมากๆเลยจ้า
เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่า สวีเดน มาด มบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็น Madame บ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น Madame บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้
เจียวหัวหอม
ตอนนี้เราแม่ทำไปแล้วนะคะ แม่ปรุง หลนปลาทูเค็มเสร็จแล้วค่ะ แม่ใส่อะไรบ้าง
ใส่ใบหอมใบ มะกรูดแล้วก็มะขามเปียก
แล้วก็ไปยุด
ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลใส่แต่กะทิมะพร้าว หลนให้กะทิแห้ง แห้งเข้าปลาทูเป็นเนื้อเดียวเหมือนทอดปลาทูเลย
มันแม่หนูขอกินส้มตำ
นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายตอนแม่ทำให้ดูนะคะ แม่ตั้งเตาไปแล้วค่ะ ขอบคุณ อะไรนะคะปลาทูเค็มจาก ช่อง แอดเสรีคันทรีนะคะ ขอบคุณยายศิลป์ขอบคุณน้องแอดมากๆจ้า ปลาจากมหาชัยน้องส่งมาให้กินนะคะ แม่วันพาทำเลยจ้า หลนปลาทูเค็มกินเลย มาถึงวันนี้กินเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า
หนุนปลาทูคืออะไร
เสร็จแล้วนะคะ โอ้ยกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เป็นปลาทูมันจาก มหาชัยนะคะ จากช่อง YouTube ชื่อว่าแอดเสรีคันทรีค่ะ ขอบคุณน้องแอดมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ปลาทูหลนสูตรฝีมือคุณแม่มีแรงตื่นขึ้นมาทำให้กินเลยนะคะ แมลงวันเยอะมากเลยจ้า
แห่งพื้นป่า
ส้มตำเผ็ดเผ็ดแซ่บๆ
จำ
กินกับ ปลาหมึกทอดนะคะ ส่งมาจากแอดเสรีคันทรีน้องแอดนะคะ อร่อยมากๆปลาหมึก
แล้วก็ไข่ด้วย
ไข่เต็มท้องเลยจ้า เอาหลานบอกว่ามีไข่ด้วยนะคะ มีไข่ มีแคบหมู ส้มตำเผ็ดระดับ 10 เลยจ้า มาจ้าพี่ๆน้องๆ
ภารกิจวันนี้ของเรานะคะก็บอกเล่าเรื่องราวของแม่ ก่อนอาการที่จะตรวจพบมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ วันนี้เป็นวันโกนที่บ้านเราขายดอกไม้สดนะคะ จริงๆแล้วเป็นอาชีพของแม่ค่ะ แต่ว่า แม่ป่วยน้องสาวครูแก่นนะคะ ก็จะขายแทนแม่เฉพาะวันโกนและวันพระค่ะ ปกติแม่จะทำสวนดอกไม้เองนะคะ สั่งบ้างจากกรุงเทพบางอย่างค่ะ มัดกล้วยไม้แบบนี้ทำได้แค่น้องสาววันกับแม่นะคะ ส่วนวันนั้นทำไม่เป็นจ้า มันต้องใช้ความชำนาญแล้วก็ศิลปะในการจัดช่อ ต้องชำนาญล่ะค่ะ เคยทำแล้วมันไม่เป็นช่อแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปขายดอกไม้วันพระกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่แม่พาทำตั้งแต่เล็กๆ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงขายดอกไม้อยู่ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปขายดอกไม้วันพระจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งว่า